สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงฮีโร่ที่ทำเงินมากที่สุดตลอดกาลนะครับ เขาคนนี้ก็คือฮีโร่ที่ทุกคนรู้จักกันดี ไอ้มนุษย์แมงมุมสไปเดอร์แมนนั่นเองครับผม อย่างที่เรารู้กันอีกไม่นานเนี่ย หนัง Spider-Man Homecoming นะครับ ก็จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์กันแล้ว ในวันนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับตัวละครนี้ให้มันมากขึ้นดีกว่า โดยหากท่านผู้ชมเคยดูคลิปเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนมาเนี่ย มันก็คงจะเป็นปกติเกินไป เรื่องราวของเราในวันนี้นะครับผม เราจะมาพูดถึง สิบ เรื่องราวของสไปเดอร์แมนที่ท่านผู้ชมไม่น่าจะรู้แน่นอนครับ เรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวประหลาดๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันประหลาดหลุดโลกมากนะครับผม และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ ว่าไอ้เรื่องราวประหลาดของสไปเดอร์แมนเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง เรื่องแรกนะครับผมสไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นคนที่อันตรายกับแฟนสาวของเขามาก เพราะอะไรรู้ไหมครับสไปเดอร์แมนเนี่ยครับผมเขามีอสุจิที่มีแบบรังสีออกมาครับ และไอ้รังสีเนี้ยสามารถฆ่าคนได้นะครับผม และคนที่ลองพิสูจน์อสุจินี้มาแล้วนะครับ ก็คือแมรี่เจนวัตสันนั่นเอง โดยเธอคนนี้ได้ตายด้วยอสุจิของสไปเดอร์แมนนะครับผม แต่นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวในความเป็นไปได้ของมาเวลนั่นเอง คือคนแต่งคิดอะไรอยู่วะสไปเดอร์แมนมีอสุจิเป็นพิษ เรื่องราวต่อมานะครับผมสไปเดอร์แมนนะครับเคยแบบไปช่วยสังคมนะครับ แต่ไม่ได้ช่วยด้วยการจัดการเหล่าวายร้ายสไปเดอร์แมนนั้นโปรโมทให้เด็กใส่ถุงยางนะครับผม โดยเรื่องราวมันก็มีอยู่ประมาณว่ามีเอเลี่ยนเนี่ยมาบุกโลกครับ เอเลี่ยนเนี่ยต้องการประชากรไปรับใช้เป็นคนใช้ที่ดาวของมัน ซึ่งเอเลี่ยนนั้นก็คิดวิธีอันบรรเจิดออกมาได้ครับ โดยการไปที่โรงเรียนนะครับผม แล้วก็บอกเด็กๆเนี่ยว่าการมีลูกเนี่ยมันดีอะไรแบบนี้โกหกนะครับผมว่าเราควรจะมีปั๊มปั๊มกันแบบไม่ต้องใส่ถุงยางครับ เพื่อให้เด็กมีลูกออกมาแล้วก็จะจับเด็กพวกนั้นเนี่ยไปเป็นแรงงานทาสนะครับ ซึ่งสไปเดอร์แมนก็ไปช่วยได้แล้วก็โปรโมทให้เด็กๆนั้น มีปั๊มปั๊มเพศสัมพันธ์กันอย่างปลอดภัยนะครับผม ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมอยากดูเรื่องราวนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ถ้ามีคนอยากดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดู มันเป็นเรื่องราวสั้นๆ ตลกๆ แล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะครับ เอาล่ะมาฟังเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า เรื่องต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยเกือบไม่ได้เป็นไอ้แมงมุมแล้ว เขาเกือบเป็นไอ้แมงวันหรือเป็นแมลงตัวอื่นแทนนะครับ เพราะในตอนแรกที่สแตนลีย์คนสร้างตัวละครสไปเดอร์แมนเนี่ยคิดจะสร้างฮีโร่ตัวใหม่ขึ้นมาครับสไปเดอร์แมนไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเขานะ ในตอนแรกเนี่ยเขาคิดชื่ออื่นขึ้นมาก่อนนั่นก็คือ Insect Man กับ Fly Man นั่นเอง มนุษย์แมลงอื่นๆนั่นแหละครับผม แต่สุดท้ายนะครับเขาก็เลือกสไปเดอร์แมนซึ่งถ้าหากเขาไม่เลือกสไปเดอร์แมนเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะครับผมว่าเราจะได้เห็นฮีโร่ตัวนี้ในรูปแบบอื่น เช่นเป็นมนุษย์จิ้งจก มนุษย์กิ้งกือ มนุษย์แมลงประหลาดประหลาดมากมายครับผมการ์ตูนมันจะวาดอะไรก็ได้ ซึ่งแน่นอนครับผมเรื่องต่อมานี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับ เรื่องต่อมานี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ช็อกที่สุดของสไปเดอร์แมนเลยก็ว่าได้ศัตรูของสไปเดอร์แมนเนี่ยครับผม ทำเมียของสไปเดอร์แมนตั้งท้องนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ช็อกหลายๆคนมากๆ มันอยู่ในเรื่อง Spider-Man Sin Pass นั่นเองครับ โดยเรื่องมันก็มีอยู่ประมาณว่านอร์แมนออสบอร์นหรือว่ากอบบินนะครับผมไปทำเกวนสเตซี่ท้องนะครับ โดยเขาคนนี้แอบคบชู้กัน แล้วก็บินไปที่ยุโรปไปคลอดลูกเป็นเด็กแฝดออกมานะครับ เรื่องต่อมานะครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยเขาก็เคยเป็นดารานะครับ โดยสไปเดอร์แมนนะครับผมก่อนที่เขาจะเป็นฮีโร่ตอนเพิ่งได้พลังมาใหม่ๆนะครับผมสไปเดอร์แมนนั้นไม่ได้ใช้พลังในการปกป้องโลกสไปเดอร์แมนนะครับใช้พลังของตัวเองในการหาเงินโดยการทำโชว์ในทีวีแบบว่าต่อสู้ในกรงอะไรแบบนี้ครับผมใช้พลังโชว์แบบโหนเหินปีนป่ายอะไรแบบนี้ครับแต่ทว่าหลังจากที่เกิดเรื่องลุงเขาตายเนี่ยสไปเดอร์แมนก็เลยผันตัวมาเป็นฮีโร่นะครับแล้วก็ปฏิญาณว่าจะช่วยชีวิตของผู้คน และมันก็เป็นที่มาของวลีที่ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่นั้น ก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งเช่นกันครับ เรื่องต่อมานะครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าสไปเดอร์แมนนั้นจริงๆแล้วนะครับผมไอแมงมุมที่กัดเขาเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับรังสีอะไรเลยครับแต่ทว่าเรื่องราวนี้อาจจะไม่ถูก confirm แน่ชัดนะครับคือมีทฤษฎีหนึ่งบอกไว้ว่าไอ้พลังแมงมุมเนี่ยถูกส่งต่อกันมานานและไอ้แมงมุมตัวนี้ก็เป็นคนที่มีพลังนะครับผมคอยส่งต่อพลังแมงมุมที่เป็นเทพแมงมุมโบราณนะครับมันเลยเป็นเรื่องราวที่สืบต่อไปยังเรื่องราวของ Spider-Verse ที่มี concept อยู่ว่าเผ่า Inheritor นะครับผมจะคอยไล่ล่ากัดกินผู้ที่มีพลังแมงมุมจากพลังแมงมุมของธรรมชาตินะครับเป็นเหมือนพลังปริศนาบางอย่างอะไรแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรังสีและจุดสังเกตอีกอย่างก็คือศัตรูของสไปเดอร์แมนหลายๆตัวเนี่ยครับผมก็จะเป็นตัวแทนของสัตว์เช่นกันเช่น Rhino หรือว่า Vulture นั่นเองครับแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องนี้นั้นไม่มีการออกมา confirm นะครับว่าพลังที่แท้จริงนั้นมาจากรังสี radioactive หรือว่ามาจากไอ้พลังแมงมุมนี้กันแน่เรื่องต่อมานะครับผมใยแมงมุมของสไปเดอร์แมนนะครับอยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมใยที่ออกจากเครื่องยิงใยเนี่ยอยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแล้วมันก็จะหายไปเองเหมือนแบบละลายหายไปเองครับซึ่งหากใครสงสัยว่าทำไมใยมันละลายนะครับผมเพราะว่าสไปเดอร์แมนใน comic นะครับต่างจากสไปเดอร์แมนในหนังภาคก่อนๆที่เขายิงใยออกมาได้เองสไปเดอร์แมนใน comic เนี่ยยิงใยไม่ได้ครับผมเขาต้องสร้างเครื่องยิงใยออกมาติดที่มือแล้วค่อยยิงใยออกไปและใยนั้นนะครับถูกทำให้อยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเรื่องต่อมาต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับอย่างที่เรารู้กันว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยทำงานเป็นช่างภาพครับและไอ้ภาพที่เขาขายได้ส่วนใหญ่เนี่ยคือภาพของตัวเขาเองซึ่งหากท่านผู้ชมงงนะครับว่าสไปเดอร์แมนมันมีภาพของตัวเองได้ไงวะยุคนั้นมันมีเซลฟี่แล้วเหรอวะมันมีกล้องหน้าที่มือถือแล้วเหรอเปล่าครับผมสไปเดอร์แมนไม่เอากล้องไปตั้งครับแล้วก็เอายิงใหญ่ปุ๊บปุ๊บเนี่ยให้กล้องมันติดอยู่เป็นมุมสวยๆแล้วก็ให้มันตั้งเวลาถ่ายครับผมสไปเดอร์แมนก็จะทำท่าเท่ๆเหมือนถ่ายตัวเองแล้วก็เอารูปพวกนี้มาขายเอาเงินครับเป็นวิธีหาเงินที่โคตรง่ายเลยถ่ายรูปตัวเองไอ้สัตว์โคตรเกรียนเลยสไปเดอร์แมนข้อนี้นี่เกรียนมากครับ เรื่องต่อมานะครับผมเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนะครับ คือเราจะบอกกันนะครับผมว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันเจ๋งมากครับ พ่อแม่ของสไปเดอร์แมนเนี่ยทำงานให้กับหน่วยชิลนะครับ อย่าเพิ่งงง อย่าเพิ่งงง อันนี้เป็นเรื่องจริงครับผม ซึ่งมันก็มีระบุออกมาด้วยนะครับ ว่าพ่อแม่ของสไปเดอร์แมนเนี่ยเคยทำงานกับวูล์ฟเวอรีนด้วยครับ แต่ทว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมพ่อแม่ของเขานั้นก็ถูกจัดการโดยเรดสเกลนะครับ เรื่องต่อมานะครับผมก็อาจจะทำท่านผู้ชมหลายๆคนช็อกไป เพราะว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่มีคอนเซปต์แมงมุมตัวแรกของ Marvel นะครับ แม้ว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยจะถือเป็นฮีโร่ตัวแรกๆ ยุค original เมื่อหลาย ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนนะครับ แต่ถ้าว่ามันมีตัวละครก่อนหน้านั้นนะครับผมชื่อว่า Spider Strike นั่นเอง โดยไอ้เจ้าสิ่งนี้เป็นแมงมุมถูกรังสีก็เลยกลายเป็นแมงมุมยักษ์อย่างเงี้ยครับ ตามรูปที่เห็นนะครับผม แต่ถ้าว่าไอ้เจ้าแมงมุมตัวนี้เนี่ยมันก็ตายในตอนจบของเรื่องนะครับ ซึ่งนั่นทำให้เราไม่มีโอกาสได้เห็นสไปเดอร์แมนต่อสู้กับเจ้าแมงมุมตัวนี้เลย เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องสุดเศร้าสุดซึ้งบ้างนะครับสไปเดอร์แมนเนี่ยครับผมเคยขายความรักของเขาให้กับความตายด้วยครับ คือเรื่องมีอยู่ว่าป้าเมย์ของเขาเนี่ยถูกยิงนะครับผม ป้าเมย์ก็แบบป่วยมากไม่รู้จะทำยังไงดีไม่มีใครช่วยได้แล้ว ป้าเมย์กำลังจะตาย และด้วยความเจ้าเล่ห์ของเมมฟิสโตนะครับผมเจ้านรกเนี่ยก็เลยได้ยื่นข้อเสนอให้กับสไปเดอร์แมนว่าถ้าเขาน่ะยอมแลกความรักของเขา การแต่งงานของเขากับแมรี่เจนเนี่ยให้หายไปถูกลบออกไปเมมฟิสโตเนี่ยจะช่วยป้าเมย์นะครับ โดยสไปเดอร์แมนก็ต้องจำยอมนะครับผมเพราะเขาอยากให้ป้าเมย์มีชีวิตอยู่ และเรื่องนี้เองนะครับผมก็เป็นเหมือนการตีแบบการช่วยเหลือตัวละครนี้หน้าด้านๆของ Marvel นะครับ เพราะว่าเมื่อทุกอย่างถูกลืมไปหมดนะครับผมว่าสไปเดอร์แมนเคยแต่งงานกับแมรี่เจนนะครับ เรื่องราวนี้นะครับผมมันก็ทำให้คนนั้นไม่รู้จักสไปเดอร์แมนเพราะเรื่องราวนี้นะครับมันคั่นกลางเลยแบบเลยช่วง Civil War มาแล้ว โดยในอีเวนต์ Civil War เนี่ยสไปเดอร์แมนได้เปิดเผยตัวเองนะครับว่าเขานี่แหละคือปีเตอร์พาร์เกอร์แบบถอดหน้ากากสู่สาธารณะเลย แต่ทว่าทางสำนักพิมพ์ Marvel เนี่ยไม่ต้องการให้สไปเดอร์แมนเป็นแบบนั้นนะครับ เขาต้องการให้สไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นคนที่เก็บซ่อนแบบตัวตนของเขาเอาไว้เสมอ โดยเรื่องราวนี้นะครับผมก็ทำขึ้นมาเพื่อสไปเดอร์แมนแลกกับความรัก เพื่อแลกกับชีวิตของป้าเมย์นะครับ เรื่องต่อมานะครับผมในจักรวาลมาเวลเนี่ยครับมีสไปเดอร์แมนหลายเวอร์ชันมากมาย และท่านรู้ไหมครับว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมีเวอร์ชันที่เขาเป็นหมูด้วยครับผมเวอร์ชันที่เขาเป็นแมวอะไรแบบนี้ โดยเวอร์ชันที่เขาเป็นหมูนะครับชื่อว่าสไปเดอร์แฮมนั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่าคนคิดนี่สร้างสรรค์สุดๆนะครับและตัวละครสไปเดอร์แฮมเนี่ยก็ดังมากๆนะครับแล้วก็ยังมีพวกสไปเดอร์แคทตามมาอีกครับผม และนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของสไปเดอร์แมนทั้งหมดที่เรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมฟังกันในวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ผมต้องขออภัยด้วย และในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้น อยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกบอกได้กันมาเช่นเคยนะครับ เรื่องราวของสไปเดอร์แมนนั้นยังมีอีกมากมาย ในวันนี้นะครับผมเราเลือกเฉพาะเรื่องเด็ดๆมาเท่านั้นว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมีอะไรเด็ดๆกันบ้าง แต่ทว่ามันก็ยังมีเรื่องราวที่น่ารู้อีกมากมายนะครับ ไว้รอติดตามได้กันในโอกาสหน้า ในวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับผมเอาไว้ดูสนุกๆก่อนไปดูหนัง Homecoming นะครับ ซึ่งในตอนหนังออกเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้จะมีคลิปสไปเดอร์แมนออกมามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นประวัติของเขาแบบคลาสสิก เรื่องราวอีเวนต์สำคัญสำคัญต่างๆ เช่น Spider Island หรือว่า Spider-Verse หรือเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเนี่ยก็จะพยายามหามาลงให้นะครับผม และต้องบอกเลยนะครับ เราจะมาถึงวันนี้กันไม่ได้ถ้าไม่มีท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ บ๊ายบาย